สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า ทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อค่ะเด้อที่มาเบิ่งในช่องสไตล์ยายจิเด้อค่ะ มื้อนี้ ยายจิก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อจ้ะที่เขามาเบิ่งในช่องสไตล์ยายจิเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายจิก็สิลงแนวทางของพ่อเสริฐเด้อจ้ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดคือมื้อนี้เด้อจ้ะเนาะลงให้แต่เช้าเลยจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้ลงจ้า ไปงานอยู่จ้า ไปซอยงานเพิ่นจ้ะเมื่อคืนนี่ ก็มา ประมาณ สามสี่ ทุ่มไปแล้วก็เลยโอ้ เมื่อยแห้งเลยบ่บ่ลงจ้ะเลยจะลงตอนเช้านี่ล่ะให้แต่เช้าเลยจ้ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะเมื่อวันที่มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เป็นลาวพัฒนาวันพุธ จะให้เบิ่งงวดก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ่อเสริฐเพิ่นกะ เข้าล่างเต็มๆเลยจ้ะพ่อเสริฐวันที่สิบเก้าเบิ่ง ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเก่าเพิ่นเข้าเก้าเก้าล่างเนาะจ้ะเนาะ เก้าเก้าล่าง เนาะค่ะ ตัววินเพิ่นก็เข้าเนาะจ้ะเนาะ วินสี่ตัวหน่วยเพิ่นนะ ก็เข้าทั้งเก้าทั้งห้าเนาะค่ะเนาะ แต่หนึ่งกับหกเพิ่นบ่เข้าจ้ะตัววินเพิ่นมามาวิ่งกับหน่วยบ่บ่เข้าจ้ะแต่เพิ่นจับคู่ให้ถูกเนาะจ้ะเนาะพ่อเสริฐนะจ๊ะงวดก่อนงวดเก่างวดเดิม แต่ห้าห้านี่ มันกับเป็นรางของหกตัวเนาะจ้ะเนาะห้าห้านี่นะ แต่มามาเพิ่นกับมาจับให้เป็นคู่บน ห้าห้าพ่อเสริฐนี่นะ พอเพิ่นแยกบนแยกล่างเนาะจ้ะ เพิ่นเข่าทั้ง สองตัวล่างห้าตัวแล้วก็สองตัวล่างหกตัวจ้ะ เข่าหาเนาะจ้ะเนาะ ตัวเด่น เก้าตัวกัน จ้ะ สุดยอด สุดยอดพ่อเสริฐ ดีใจน้ำเด้อจ้ะเด้อน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้ะที่มีโชคกับพ่อเสริฐเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็เสียใจน้ำเด้อจ้าผู้ใดบ่ติดตามพ่อเสริฐกะ บ่มีโชคบ่มีดวงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าชอบใจถูกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ให้ เป็นแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อ ยายจิให้ ให้แค่เป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของพ่อเสริฐเพิ่นติดตามอยู่กะมีโชคมีลาภเนาะจ้ะเนาะ ดีใจด้วยจ้าดีใจด้วยจ้ากับพ่อเสริฐจ้า เอฟ ซี ที่ ซื้อนำพ่อเสริฐหรือเสี่ยงโชคนำพ่อเสริฐเนาะจ้ะเนาะ ดีใจเนาะจ้ะเนาะดีใจนำพ่อเสริฐเพิ่นนำเนาะจ้ะนะและขอบคุณพ่อเสริฐที่เพิ่นเลขเพิ่นเข้าเนาะหวยเพิ่นเข้าเนาะจ้ะ แล้วก็ ขอบคุณพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทางยายจีมาลงในช่องเนาะจ้า ขอบคุณมากๆนะพ่อเสริฐ ตามตองวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะวันนี้ วันพุธ เพิ่นหลายโตอยู่จ้ะเพิ่นหลายคู่เนาะจ้ะแต่ก็เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าดีแล้วแต่ เอฟ ซี จะเลือกเด้อจ้ะนะ เลือกซื้อเด้อจ้ะเลือกเบิ่งเด้อจ้ะว่าจะเสี่ยงโชคกับตัวใดเข้ากับอาจารย์ใดถ้าเพิ่นหลายคู่ก็ พิจารณาเด้อจ้ะเด้อ เลือกเบิ่งอาจารย์อื่นใส่กับอาจารย์อื่นว่ามันชนกันตัวใดเด้อจ้ะ วันที่ยี่สิบเอ็ด กพสอง ห้าหกเจ็ด พ่อเสริฐพารวย แปดสามเจ็ด รู้สึก เพิ่นเด่นแปด เด่นแปด รองสามกันเจ็ดแต่รู้สึกว่า ฟังคำเว้าของพ่อนี่เพิ่นจะ เด่นเจ็ดเด้อจ้ะมื้อนี้เพิ่นว่าเจ็ด คือพ่อว่าเด่นเจ็ดกับสามนี่แหละจ้ะ จับคู่นะจ๊ะ บน เอาสามตัวก่อนนะจ๊ะเนาะ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์แปด สาม แปดห้าสาม เจ็ดสามหนึ่ง บนล่างจ้า ยายจิลืมเขียนบนล่างให้จะหน่อย เอฟ ซี สิงงเนาะจ้ะเนาะตัวเด่นสามตัวเนาะพ่อบอ พ่อเพิ่น บ่ติ๊กให้เนาะจ้ะเพิ่นบ่เพิ่นบ่วงให้เนาะจ้ะแต่ยายจิฟังพ่อเว้าแล้วนะ รู้สึกสามตัวเพิ่นจะเด่นศูนย์สามเจ็ดกับเจ็ดสามหนึ่ง บน เดี๋ยวถอยก่อนลูกถอยก่อน อยู่ตรงนี้หรอกแม่นะลูกนะ บน แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด เก้าแปด ห้าสาม ห้าสาม เก้าสาม หลายตัวในเด้อจ้ะสามสาม สามสาม สองแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ได้ตัวนี้เด้อจ้าได้คู่หน่อย เดี๋ยวแต่จีสิ ติ๊กตามพ่อเพิ่นเด้อจ้า เพิ่นกะ วงกลมตัวเด่นให้อยู่จ้า ก็มีแปดห้า แปดเจ็ด สามเจ็ด สามสามรู้สึก ตามที่พ่อเพิ่น เฮ็ดตัวเด่นให้วงให้ มันก็รู้สึกจะติดสามเนาะจ้ะเนาะ พ่อบอกว่าสามกับเจ็ดจะมาวันนี้ จ้ะ ล่างจ้า ห้าศูนย์ สามหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง โอ้ยยายจิจะเนาะอันน่ะ รู้สึกโอ้ยครับ ห้าเจ็ด แปดหนึ่ง หกหนึ่ง แปดสี่ หกเจ็ด หนึ่งศูนย์ พ่อเพิ่นเด่นให้เด้อจ้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ เอาสี่สามอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่ะสี่สามอยู่ตรงนี้ ยายจิก็เขียนมาเบิดเนาะจ้ะ สี่สาม สามหนึ่ง ห้าเจ็ด แปดสี่ กันมาต่อเด้อจ้า ลาวพัฒนาพ่อเสริฐเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ